สวัสดีครับผม วันนี้ก็ enjoy jeffy นะครับผม เป็นรายการพากินเหมือนเดิมครับ หิวกันอีกแล้วผม เดี๋ยวจะพาไปกินย่างให้แดกสาขาในอ่างทอง แต่ตอนนี้ผมก็อยู่กับร้าน The Boy Haircut ร้านเพื่อนของผมนะผม ก็อยากหล่อก็เข้ามาตัดผมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูร้านย่างให้แดกกันครับผม เอาละครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับร้านย่างให้แดกในจังหวัดอ่างทองแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านกันผมว่าร้านเขาน่ากินขนาดไหน
ร้านเปิดทุกวันนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนจะหยุดเราจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า เวลาเปิดร้านนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มของทุกวันค่ะ สามารถสั่งอาหารผ่านได้ทางเบอร์โทรนะคะ 062-323-2416 ทางเพจจะมีชื่อว่าเชิญแดกย่างให้อ่างทอง ผ่านทาง foodpanda LINE MAN แอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่อยู่ในอ่างทองสามารถสั่งผ่านได้หมดเลยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถสั่งผ่านได้ทาง888 Delivery นะคะ ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่รับส่งอาหารเป็นประจำของร้านย่างให้ค่ะ
แล้วผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะผมย่างให้แดกครับ
เขาชื่อนี้เลยใช่ไหม
ใช่ร้านชื่อร้านนี้เลย
ว่า
ย่างให้แดกนี่ ก็จะมีราคาหลายราคานะครับผม แต่นี่คือเป็นราคาที่แพงที่สุดในร้าน 299 บาท อันนี้คือผมเอาเซ็ตใหญ่มาเลยนะ ก็จะมีน้ำจิ้มเยอะมาก อันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาด้วยครับผมก๊อฟเฉาก๊วย G2 นะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติเขากันดูครับ
อันนี้คืออะไรน้ำจิ้ม
เฮ้ยน้ำจิ้ม
มันมีน้ำจิ้มอะไรบ้างอ่ะ
เขาบอกจะมีหม่าล่าแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโชยุหรืออะไรงาๆสักอย่าง อันนี้เขาบอกซอสญี่ปุ่น มีตาด้วยนะมีตาเขาด้วย
กินแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นได้ปะ
ปั๊บ อันนี้ก็ตกไปสมัติ เนี่ยซีฟู้ดแล้วมี ซุกี้299คือเยอะมากเลย
เดี๋ยวกูลองน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเลยเพราะว่า กูเป็นคนชอบซีฟู้ดอยู่แล้ว
ซุกี้ หมูหมักอร่อย หมูรสชาติดีเลยอร่อยมาก
เออเฮียดีดี ดีอ่ะ
น้ำจิ้มซุกี้เข้มข้น แจ๋วเลย กุ้งปลาหมึกคือให้แบบเป็นตัวเลยนะ
Wow.
เยอะเลย
เอาจริงอะคือผมเป็นคนชอบกินซีฟู้ดอยู่แล้ว คือมันจะไม่จี๊ดจ๊าดมาก ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เผ็ดโดดจนเกินไปคือทุกอย่างแม่งลงตัวมากนะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้นะครับ ไอ้สัตว์ไม่พูดไม่จาแดกอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
มันอร่อยอ่ะ
อันนี้อะไรหม่าล่า
หม่าล่า
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า ตุ๊กกี้
ผมลองซีฟู้ดไปแล้วนะอร่อยไม่เผ็ดมากแจ๋วแจ๋ว
ปกติคุณก็ชอบกินอยู่แล้วเนี่ยตุ๊กกี้หม้อรวมอ่ะ
ชอบชอบชอบ
ใช่ป่ะ ซีฟู้ดดีมาก มึงไม่ลองนี่เหรอ
ไม่ใช่เผ็ดไม่หวาน
อะไรเผ็ด ใช่เหรอ
โหหม่าล่าเข้าปุ๊บเผ็ดปั๊บเลยรสชาติหม่าล่าอร่อยมาก ต้องลองนะต้องลองอ่างทองต้องลอง
อันนี้คือต้องดกเลยไหมหรือไง
อันนี้เอาเป็นบอกเป็นซอสญี่ปุ่นเดี๋ยวต้องลองหน่อยซอสญี่ปุ่นเป็นยังไง
อันนี้คืออะไรน้ำจิ้มญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่นอันนั้นญี่ปุ่นเลย
กินแล้วพูดญี่ปุ่นได้ปะแต่เจฟกินดู
ญี่ปุ่นน้ำจิ้มญี่ปุ่นจากทางร้านเขานะครับ อันนี้ผมลองนี้ไปแล้วก็ โอเคอยู่ครับเค็มๆ
อ่ะญี่ปุ่นเนี่ยลองเลย กูให้มึงลองก่อน
น้ำจิ้มญี่ปุ่นจากทางร้านเขานะครับผม
อันนี้สั่งตรงมาจากเจแปนเลยนะ เจแปนแปลว่าอะไร จะแดกอย่างเดียวจ้องจะแดกอย่างเดียวเลย
ญี่ปุ่น
ซีฟู้ดจีแม่งเด็ดจริงชอบ
อาริกาโตโกซามะ พูดญี่ปุ่นได้แล้ว ใจใจใจ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ดูบ่อยนะมึงอ่ะ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ด้วยนะครับผมก็ฝากผลงานช่องทางติดตามเฉาก๊วย G2 นะครับ
ฝากตอนนี้มี Facebook แฟนเพจชื่อว่าทิติกร ก๊อฟทิติกรขีดเฉาก๊วย G2 นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ชื่อว่าเฉาก๊วย G2 ในนั้นก็จะมีเพลง cover แล้วก็อาจจะมีเพลงซิงเกิลที่3ปล่อยออกให้ฟังเร็วๆนี้ฝากด้วยครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
ขอบคุณมาก